นะครับแพ้ไปแล้วครับนะครับพักผ่อนแล้วครับนะครับ โอ้น้องอาร์ตหน้าเนี่ย ถึงหน้าจะโหดก็อยู่ในโหมดคิตตี้นะครับพี่การครับเป็น6-0ครับ ใจดีครับ นี่มาแล้วครับใครถามถึงน้องโจ้ประเทศไทยครับเข้ามารับชมอยู่แล้วครับตอนนี้อยู่ที่ฝรั่งเศสครับใช่ไหมครับบองชูครับน้องโจ้ วันนี้พี่การก็ได้รับมอบหมายครับจากน้องโจ้เปตองชาติไทยครับนำนะครับ น้องๆทีมงานเปตองชาติไทยมาถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะครับน้องโจ้ก็ยังอยู่กับ เป็นหลักอยู่นะครับองค์เพจเปตองชาติไทยนะครับ ส่ง มอบภารกิจให้พี่การแล้วตอนนี้ก็ เดินสาย on tour อยู่นะครับ อาร์ตน่านมาแข่งไหมครับมาครับแต่อาร์ตน่าน นะครับแพ้ไปแล้วครับนะครับพักผ่อนแล้วครับนะครับ โอ้น้องอาร์ตน่านเนี่ย ขับจากเหนือมาตี 2แล้วมาแข่งวันนี้ครับไม่ไหวนะฮะ ครับร่างกายไม่พร้อมครับแต่บางแนนครับต้องมาครับเราเป็นแชมป์เก่าอยู่ว่า วันนี้ก็เล่นกับน้องบาทเดียวครับพลาดท่านะครับตกรอบแรกไปแล้วครับ นะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับเบนซ์ พิษณุโลกขึ้นมาเปลี่ยนครับ คู่นี้ครับ จะดูอึดอัดอึดอัดนิดนึงครับเพราะว่าใครแพ้ต้องตกรอบครับ สวัสดีน้องก้าวระยองครับโอเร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 ฮะก้าวระยองครับมารับชมครับ แหม โอ้โหน้องเหลิมลูกนี้ตีผิดใบครับ หนักนะฮะนะครับชื่อสงวนครับ วันนี้ครับมาลุ้นครับใครจะได้แชมป์ถ้วยพระราชทานครับของที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยครับนะครับ ครับแล้วจบถ้วยสมเด็จย่าไปแล้วนะครับก็มาดูนะครับถ้วยของพระพี่นางครับนะครับ ที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยแห่งนี้ครับ รายการต่อไปก็เป็นถ้วยนะครับของตชดโอเพ่นนะครับ ของโค้ชตุ้ยนะครับสำนักงานตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ จัดที่จังหวัดสุโขทัยครับปีนี้ครับนะฮะ ทีมงานเปตองชาติไทยก็น่าจะไม่ได้ไปถ่ายให้ชมนะครับเพราะว่าไกลเหลือเกินครับนะฮะ ค่าใช้จ่ายในการ เดินทางค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใครอยากดูครับติดต่อเป็นสปอนเซอร์ได้เลยครับนะฮะ รายการที่สุโขทัยครับนะฮะ ครับใครอยากให้เพจเปตองชาติไทยไปถ่ายครับติดต่อพี่ตุ้ยเลยครับให้ เชิญเพจเปตองชาติไทยมาจ่ายครับนะครับให้มาถ่ายครับ
ครับประเภทเยาวชนนะครับ ตอนนี้แข่งอยู่หรือเปล่าครับ สนาม 3 การท่าเรือ 2 พบมัธยมวัดสิงห์ สนาม 4 การท่าเรือ 4 พบ เชฟธนง สนาม 2 แก่นทอง 4 พบสุทธิสารซิตี้
ทีสุ
นะครับ
โขทัยลูกนี้ครับดรอปอย่างนี้ครับ
สนาม 5 นะครับ
เก็บ1แต้มไปได้นะฮะ หรือ2แต้มครับ มาดูครับลูกที่2ทีสุโขทัย3คะแนนครับ โอ้โหดูท้องทีขึ้นครับทุกคนดูการเปิดมือครับ หงายมืออย่างนี้ ครับใบที่3ของทีมสุโขทัยครับโอ้โหมีแม่เหล็กหรือเปล่าครับ ลูกน้องทีขึ้นครับ งง